สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกำไพอิสวัสดิ์เลขที่ 14 ชั้นม.5/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยานีฉิมเล็ก เลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิรดาตะกรุดทองเลขที่ 22 ค่ะ
วันนี้ดิฉันจะมารายงานเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
กระแสที่ไหลผ่านเส้นลวดจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบๆเส้นลวด ลักษณะของสนามแม่เหล็กขึ้นอยู่กับรูปร่างของเส้นลวด กระแสที่ไหลผ่านสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนี้เขียนได้โดยวิธีเดียวกับสนามแม่เหล็ก จากแม่เหล็กถาวร ผลที่เกิดขึ้นเรียกว่าแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งใช้สร้างแม่เหล็กกำลังสูง และใช้สำหรับทำให้เกิดการเคลื่อนที่โดยกระแสไฟฟ้า
ประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 1. ประโยชน์ของคลื่นวิทยุ การสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมนุษย์เรา เรามีการติดต่อสื่อสารกันหลายลักษณะ เช่น การใช้วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ เป็นต้น 2. ประโยชน์ของคลื่นไมโครเวฟ ได้มีการนำคลื่นไมโครเวฟมาใช้เพื่อตรวจหาตำแหน่ง โดยในช่วงความยาวคลื่นประมาณ 0.5 เซนติเมตร ถึง 1 เมตร ใช้เป็นแหล่งกำเนิดความร้อน เช่น ทำให้อาหาร
การทดลองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเฮิร์ตซ์นะคะ หลักการเฮิร์ตซ์ได้ใช้การทดลองเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีเกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวลล์ โดยใช้ลวดสองขดพันรอบวงแหวนดังรูปนะคะ ขั้นตอนการทดลองของเฮิร์ตซ์ 1. ถ้าสวิตช์ S แบบสั่นทำการปิดเปิดวงจรไฟฟ้า แล้วกระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวด B ขดลวดปฐมภูมิ จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะตามไปด้วย และกระแสไฟฟ้านี้จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในวงแหวน สนามแม่เหล็กที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในวงแหวน จะเหนี่ยวนำแรงคลื่นไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูงมากในขดลวด B เนื่องจากมีจำนวนขดลวดมาก ทำให้อากาศระหว่างช่องแคบ G แตกตัวเป็นไอออน กลายเป็นตัวนำไฟฟ้าจึงมีกระแสไฟฟ้าผ่านช่องแคบ G ได้ เกิดประกายไฟฟ้าผ่านช่องแคบ G ทุกครั้งที่สวิตช์ปิดหรือเปิดวงจรจะเห็นประกายไฟฟ้าผ่านช่องแคบ G ประกายไฟฟ้าเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง จะเกิดจาก อิเล็กตรอนกระโดดข้ามช่องแคบ G กลับไปกลับมาหลาย ๆ ครั้ง สิ่งที่ได้จากการทดลองของเฮิร์ตซ์ผลการทดลองของเฮิร์ตซ์สนับสนุนทฤษฎีเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวลล์ที่ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นจากการเหนี่ยวนำต่อกันระหว่างสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นการเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แม็กเวลล์ได้เสนอต่อไปว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้าพร้อมกันต่อเนื่องแล้ว จะเป็นผลให้การเหนี่ยวนำสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กแผ่ออกไปเป็น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยความเร็วเท่ากับแสง แม็กเวลล์สรุปว่าแสงคือแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ส่วนการแผ่กระจายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เปรียบได้กับการแผ่กระจายของคลื่นน้ำ
หลังจากที่ทุกคนได้ชมวิดีโอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไป
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ดำเนินชีวิตเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ